และเมื่อวานที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือวันที่ สิบ มิถุนายนที่ลานหอโหวดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับนายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมโดยหัวหน้าส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและกับประชาชนได้จัดขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเคลื่อนออกจากเวทีลานหน้าหอโหวตอำเภอเมืองร้อยเอ็ดไปตามเส้นทางหลวงหมายเลข สองสาม ผ่านค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกรมทหารราบที่หกไปยังวัดหางามตำบลห้วยแองอำเภอเมืองมหาสารคามและส่งต่อให้แก่นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามทั้งนี้ครับขบวนธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติในสายที่สี่จะส่งต่อไปยังจังหวัดมหาสารคามและจะไปบรรจบกันกับขบวนในสายที่สามที่จังหวัดขอนแก่นก่อนจะเชิญผ่านจังหวัดต่างๆนะครับเข้าไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อนำขบวนเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป